สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะของชาวราศีพฤษภนะคะหรือว่าชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะขออภัยที่หายไปนานและออกคลิปช้าอาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ โอเคสำหรับการดูดวงแบบรายปีแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะดูให้สามเรื่องหลักๆนะคะก็คือเรื่องเรื่องสำคัญสามเรื่องสี่เรื่องสิเรื่องสำคัญการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูไล่เป็นไตรมาสนะคะไตรมาสละสามเดือนเนาะแล้วก็ไพ่เขามีอะไรอยากจะบอกสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็เดี๋ยวจะแปลตามนั้นก็แล้วกันนะคะให้เขาบอกแบบฟรีสไตล์ได้เลยของเขานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะขอดูพลังงานโดยรวมนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่อยนะคะปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะพลังงานคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Swords Eight of Swords นะคะ Page of Swords นะคะแล้วก็ Knight of Cups นะคะอู้จัดว่าเป็นปีที่ค่อนข้างค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะอ่าระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเอาไว้หน่อยนะคะดูเหมือนว่า ไพ่เรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะใครที่มีเรื่องของอาการทางจิตเวชเนาะอ่ะอาจจะเป็นซึมเศร้าไบโพล่าแพนิคอะไรต่างๆมีโอกาสที่เขาจะเป็นเป็นหายหายนะคะหรือว่า จะเรียกว่าอาการมันจะคุมได้ค่อนข้างยากนะคะก็หาหมอหาหมอเนาะถ้ามียาก็กินยาซะนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้มันสบายๆนิดนึงนะคะเตือนชาวราศีพฤษภนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของอาการที่แบบคุณอาจจะโดนมัดมือชกนะคะเช่นคุณไม่อยากเป็นหนี้แต่ว่ามีคนที่มีบุญคุณหรือว่าคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยนะคะมาพยายามบังคับคุณนะคะหรือว่าพยายามบีบคุณทางอ้อมนะคะหรือว่าพยายามแบล็กเมลอะไรคุณบางอย่างทำให้คุณจะต้องไปเสียเงินหรือต้องไปเป็นหนี้แทนเขานะคะอันเนี้ย เลี่ยงได้เลี่ยงหนีได้หนีนะคะเราจำเป็นที่จะต้องแบบนะหน้าแข็งๆเข้าไว้นะคะปฏิเสธได้ต้องปฏิเสธไม่งั้นนะคะต่อให้ตอนแรกจะพูดดิบดีอะไรขนาดไหนก็ใดๆก็ตามทีอ้าไปออกรถแทนทีเดี๋ยวฉันจะผ่อนแทนนะแต่ว่ารถเป็นชื่อเธอสุดท้ายคุณจะต้องกลายไปเป็นคนที่รับผิดชอบหนี้สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอันนี้เตือนนะคะแล้วก็เรื่องของการงานก็ให้ระวังว่า จะมีคนเหมือนแบบว่าโยนหน้าที่อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของเราเลยเนี่ยนะคะเราต้องไปรับผิดชอบนะงานของชาวบ้านเขาหรือภาระของชาวบ้านเขานะคะจากตอนแรกเนี่ยเหมือนช่วยนะแต่ไปไปมาเขาดันยกให้เป็นหน้าที่ของเราเลยอะซะอย่างนั้นน่ะนะคะคุณต้องคุณต้องกลั่นกรองให้ดีอย่าใจดีเกินไปนะชาวพฤษภนะคะต่อมานะคะอาบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะนะจะดื้อจะไม่ค่อยเชื่อคุณสักเท่าไหร่นักนะคะนะบอกอย่างหนึ่งก็จะนิ่งๆไม่เถียงไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะดื้อตาใสแต่เวลาทำจริงๆพูดจะไปทำอีกอย่างหนึ่งจ้า นะคะคุณจะไปเจอคนประเภทนี้นะคะแล้วมันก็ทำคุณหงุดหงิดหัวเสียทำคุณรำคาญน่ะแต่ว่าถามว่าคุณจะแบบไปกล้าด่าไปกล้าเอ็ดมันไหมเงี้ยชาวพฤษภก็ไม่ทำนะคะคุณก็ได้แต่เก็บความรู้สึกหงุดหงิดน่ารำคาญอะไรไว้ในใจนะคะพฤษภปีนี้เนี่ยนะคะเนี่ยจริงๆแล้วหลายเรื่องอ่ะเหมือนเป็นเรื่องที่คุณหาเหาใส่หัวนะเอาดีๆนะคะขนาดว่า เรื่องของปัญหาสุขภาพก็แย่แล้วนะคะบางทีอ่ะคุณชอบไปชอบไปส่องดูชีวิตชาวบ้านอ่ะไปส่องดูชีวิตคนอื่นนะเขาดีกว่าเราอย่างงู้นเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วบางทีหลายครั้งเลยแหละคือมันทำให้คุณอ่ะกลับมาหงุดหงิดกับตัวเองนะคะ <laughs> คุณเห็นชีวิตคนอื่นนะมีความสุขมากกว่าคุณนะสนามหญ้าบ้านคนอื่นนะเขียวมากกว่าคุณเสมอมากมากกว่าบ้านคุณเสมอทำไมดอกกุหลาบบ้านอื่นเขาถึงได้แบบปลูกสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็จะเก็บมันมาแบบนอยเก็บมันมาหงุดหงิดอิจฉานะคะเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยเนี่ยนะคะชาวราศีพฤษภไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดแบบนี้ตลอดทั้งปีนะเรื่องของไพ่ที่มีความสุขอ่ะก็เข้ามาด้วยเช่นกันแต่ว่าดูเหมือนว่าความสุขนี้จะเป็นความสุขที่พึ่งพาคนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นๆนะคะเช่น เอ่อเวลาหงุดหงิดขึ้นมาทีนึงเวลามีอะไรไม่ได้อย่างใจนะคะคุณไม่สามารถเบรกอารมณ์เบรกความรู้สึกตัวเองได้เลยคุณต้องไปหาของกินคุณต้องไปหาอะไรดื่มหวานๆหรือเมาๆนะคะหรือว่าบางทีต้องพึ่งพิงคนอื่นนะต้องคุยกับใครสักคนต้องระบายกับเขานะคะแฟนต้องอยู่ใกล้ๆต้องฟังคุณต้องเอาใจคุณอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะหรือว่าบางทีหาอะไรไม่ได้สักอย่างขอกูให้ได้เสียเงินช้อปปิ้งอะไรสักอย่างเถอะเนาะสถานการณ์ภายนอกควบคุมไม่ได้นะมีกระเป๋าตังค์กับบัตรเครดิตเราเนี่ยควบคุมได้แค่นี้คุณก็มีความสุขขึ้นมาแบบชั่วแวบแล้วนะคะ <laughs> อารมณ์นะคะของคุณเนี่ยนะคะพลังงานคุณจะเป็นประมาณนี้เลยนะชาวราศีพฤษภนะคะ ทีนี้มา เข้าเรื่องทีละเรื่องกันนะคะเดี๋ยวจะดูให้ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะนะมาเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะการงานดูให้เป็นทีละไตรมาสนะคะหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนนะคะนะมาดูไล่กันนะคะ สำหรับเรื่องของการงานนะคะ ไตรมาสแรกคุณได้ไพ่ King of Wands นะคะ ไตรมาสที่สอง King of Swords นะคะ Four of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ การงานนะคะไล่มาตั้งแต่ต้นปีนะคะ อุ้ยต้นปีเอาเป็นว่าครึ่งปีแรกเลยก็แล้วกันเท่าที่เห็นนะคะ คุณมีโอกาสเรื่องของตำแหน่งใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าถ้าไปสมัครงานไว้ คุณจะมีโอกาสโดนเรียกตัวสูงมากๆนะคะ สามเดือนแรกนะคะ งานคุณเจ้านายคุณหรือว่าคนที่สนับสนุนคุณเรียกว่าหนุนคุณดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณจะแบบเหมือนกับว่าพอมันเปิดต้นปีมาคุณก็ฟิตอ่ะ คุณวางแผนงานอะไรไว้คุณก็ทำแต่ต้นปีแล้วคุณก็ยังเหมือนแบบมีกำลังกายมีกำลังใจนะคะ ความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เข้ามามากมายสักเท่าไหร่นัก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้านะคะ ก็ให้โอกาสคุณให้โอกาสเรานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้ไอเดียให้ไกด์ไลน์อะไรต่างๆกับเราอ่ะดีมากๆด้วยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก สามเดือนแรกดูซิ Ten of Cups นะคะ Judgment นะคะ Ace of Swords นะคะอ่าด้วยความแรงเยอะ ด้วยความที่แรงบันดาลใจ หรือว่าเรื่องของพลังอะไรต่างๆ คุณมันค่อนข้างเยอะ สิ่งที่ต้องเตือนนะคะ ถ้าคุณจะจะระวังไปตกหลุมพราง ไปเอางานคนอื่นเขามาทำแล้วมันจะกลายไปเป็นหน้าที่ของตัวเองในระยะยาว มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ สาม เดือนนี้เลยนะ เนี่ยเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีคนเก่าๆ คนหน้าเดิมๆ เช่น เพื่อนร่วมงานเก่า เจ้านายเก่า ลูกค้าเก่าเนี่ยติดต่อกลับมาด้วยนะคะ หลายคนจะเริ่มเริ่มกิจกรรม เริ่มกิจกรรมเกี่ยวเรื่องของงานภายในครอบครัว งานกงสีนะคะ หรือว่าอยากจะ อุ๊ย เราทำงานประจำแล้วเนาะ อยากจะมีงานกิจกรรมในบ้าน กิจการในบ้านอะไรเล็กๆสักอย่างเนี่ยนะคะ นะ คุณก็จะเริ่มต้นที่ที่สามเดือนแรกนี้เลยอะ เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ สาม เดือนถัดมา เมษา พฤษภา มิถุนายนนะคะ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก ก็ง่ายๆ คือตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นไปนะคะ สภาวะการงานคุณมันเป็น King of Swords นะคะ ชาวราศีพฤษภความเครียดคุณเริ่มเข้ามาครอบงำ ความกดดันอะไรต่างๆ เริ่มเข้ามามากขึ้นนะคะ เอ่อ จะมีเรื่องของการโดนตรวจสอบนะคะ ออดิตลงนะคะ หรือมีการจัดเรื่องของระเบียบการทำงานกฎระเบียบนะคะ อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ โดนตรวจสอบระบบระเบียบเอกสารนู่นนั่นนี่นู่นแบบสตริกมากๆนะคะ ใครที่ต้องทำภาษีนะคะ จัดการให้เรียบร้อยตั้งแต่ปลายปีนี้หรือตั้งแต่ต้นปีนะ ไม่งั้นเมษาเป็นต้นไประวังโดนตรวจสอบเรื่องภาษีเรื่องอะไรพวกนี้ได้นะคะ อ่ะ ผู้ใหญ่กดดันมากเป็นพิเศษลูกค้าเคี่ยวมากๆนะคะ แต่ถามว่าเขาเขาเขากวนตีนเราไหม อาจารย์ก็มองว่าไม่นะ จริงๆคือเขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันออกมาเป๊ะ มันไม่ เขาไม่อยากให้มันหลุดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ งานคุณจะหนักแล้วค่อนข้างเครียดในช่วงเดือนสี่ เดือนห้า เดือนหกนี้แหละนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกดูสิ Three of Cups นะคะ Two of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Wands งานหนัก งานเหนื่อย งานแบบโอ้โห เยอะมหาปลัยนะคะ แต่ยังดีตรงที่คุณได้ทั้งผู้ช่วย ได้ทั้งคนรอบข้าง ได้ทีมงานนะคะ ที่น่ารักมากๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ ยังไงยังไงต่อให้งานหนักขนาดไหนเนี่ยคนรอบข้างก็ไม่ทิ้งคุณนะคะสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกอาจจะมีงานปาร์ตี้งานเลี้ยงในบริษัทงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบนะคลายความเครียดขึ้นมาได้บ้างนะคะหรืออาจจะมีลักษณะของการแบบ outing trip ไหมในช่วงแบบนะสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มาต่อกันที่ครึ่งปีหลังนะคะ การงานของคุณนะคะ Four of Cups นะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณจะเริ่มด้วยความที่คุณใส่พลังไปเยอะมากในช่วงครึ่งปีแรกอะพอเข้าครึ่งปีหลังเป็นต้นมาคุณแบบคุณเริ่มเหนื่อยว่ะนะแรงคุณเริ่มหมดอะนะคะ จิตใจคุณเริ่มบดีสักเท่าไหร่แล้วคุณชักเริ่มเซ็งงานเบื่องาน อยากเปลี่ยนงานไอ้นั่นก็ไม่ได้อย่างใจไอ้นี่ก็ไม่โอเค คุณชักจะเริ่มว่าเจ้านายมึงนี่แบบมึงเคี้ยวก็จริงนะแต่มึงชักจะเยอะเกินไปไหมเอาใจยากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่คุณดิวด้วยจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือคนที่แบบ คือจะเอาอะไรก็ไม่บอกนะแต่จะบอกให้เราไปทำมาให้แบบมาเสนอเขาอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะนะคุณจะไปเจอคนแบบนี้เข้านะคะมันก็เลยพลอยทำให้คุณรู้สึกแบบเบื่อหน่ายเรื่องของการงานขึ้นมาด้วยเช่นกันมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ตำแหน่งใหม่อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา offer คุณได้นะแต่ถามว่าคุณจะไปหรือเปล่าอาจารย์มองว่าคุณไม่ไปเพราะว่าโอกาสมันมีเข้ามาก็จริงแต่มันยังไม่ดีพอไม่คุ้มพอที่คุณจะย้ายหรือว่าคุณจะเปลี่ยนนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มอีก Nine of Cups นะคะ The Fool นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะอ่ะบางคนเนี่ยแก้เบื่อตัวเองด้วยการแบบบางทีเกเรการงานเหมือนกันนะ ช่วงไหนไม่ป่วยก็ลาป่วยอะไปเที่ยวอะไปพักผ่อน ไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ บางคนแบบไม่อยากทำงานแล้วอยากหยุดอยู่บ้านอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยพวกก็ลาหยุดเฉยเลยเนี่ยนะคะ คุณจะอยู่ในภาวะที่หนืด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 เหนื่อยลงนะคะ ระวังเด็กหรือระวังบริวารทำคุณเดือดร้อนจากความสับเพร่าหรือความเกเรด้วยนิดหน่อยนะคะอืม <laughs> ครึ่งปีหลังนี่พยายามหาความสุขให้ตัวเองมากเลยเพราะว่ามันเซ็งนะคะ ทีนี้พอมาถึงสามเดือนสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่สิบดาบสามเดือนสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาของปีหกเจ็ดนะคะ อันเนี้ยต้องระวังแล้วล่ะนะ มันมีโอกาสเรื่องของการงานที่อาจจะเสียหายหรือว่าเกิดเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะคะนะ ถ้าคุณตำแหน่งงานคุณงอนงอนแง่นแง่นนะคะ ก็มีโอกาสเก้าอี้หลุดได้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณแบบนะช่างจิตช่างใจจะไปที่ใหม่ดี ไม่ไปที่ใหม่ดี หรือจะยังไงดี มองว่าสามเดือนสุดท้ายคุณจะมีโอกาสตัดสินใจว่าคุณจะไปนะคะ แถมเป็นการไปที่คุณแบบก็ไม่ได้ถึงกับเต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันอยู่ในภาวะจำยอมอะนะคะ คุณต้องเป็น คุณจำเป็นต้องออกละอะไรละนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมีคนในแวดวงการงานนะคะที่แบบเลิกคบกับเราห่างจากเราไปปิดบริษัทนะคะหรือว่าเจ้านายลาออกนะคะผู้ช่วยเราหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้การดิวกับลูกค้าอะไรใดๆก็ตามทีระวังมันอาจจะดิวล่มได้นะอืมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มสำหรับปลายปีหน้าดูซิ Emperor นะคะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ถ้าคุณย้ายงานนะคะ มีโอกาสที่คุณจะไปได้งานที่บริษัทใหญ่กว่าเดิม บริษัทข้ามชาติหรือย้ายไปต่างประเทศเลยก็ได้นะ แต่ทีนี้งานคุณเยอะมาก เยอะซะจนตัวคุณเองเนี่ย คือแทบไม่มีเวลาส่วนตัวของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะต้องทำงานหลายตำแหน่งควบควบกันไปด้วยนะ อันนี้พูดเลยนะคะ อืม เป็นปลายปีที่ค่อนข้างเครียดนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะระวังป่วยด้วยระวังเจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยจากเรื่องของการงานนี่แหละนะคะ การงานประมาณนี้นะคะชาวราศีพฤษภนะคะ อ่าโอเคมาต่อกันนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะมาดูซิชาวเรื่องของการเงินชาวพฤษภจะเป็นยังไงในแต่ละไตรมาสนะคะจะการกลวิธีการทายจะเหมือนกันเลยนะคะดูซิ Six of Wands นะคะ The Empress นะคะ King of Cups นะคะแล้วก็ Four of Swords นะคะเรื่องของการเงินนะคะการเงินการจริงๆการเงินไพ่โดยรวมทั้งก็ก็ออกมาก็ดีเกือบตลอดทั้งปีนะคะไม่ได้เสียอะไรการเงินนะคะ ช่วงต้นปีได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support จากคนรอบข้างนะคะนะถ้าคุณมีเป็นคนที่แบบเออมีภาระภายในครอบครัวต่างๆค่อนข้างเยอะนะมองว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยจะเริ่มหันมาแบบ ช่วยคุณประหยัดช่วยช่วยให้คุณน่ะ เรียกว่ามีรายจ่ายต่างๆอ่ะที่น้อยลงได้นะคะใครทำงานนะคะหาเงินหรือว่ากำลังร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆคุณจะมีเพื่อนเข้ามาช่วยคุณสนับสนุนนะคะช่วยคุณโปรโมทร้านช่วยคุณโปรโมทสินค้านะคะเป้าหมายด้านการเงินการค้าขายต่างๆถ้าคุณวางไว้ดีนะมองเลยว่าสามเดือนแรกเนี่ยคุณไปถึงยอดถึงเป้าอย่างที่คุณต้องการแน่นอนนะคะแต่ว่าก็ต้องอาศัยพึ่งพาคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรอีกนะคะ Knight of Pentacles นะคะ Ten of Cups นะคะ Six of Cups นะคะ อ่ะแต่ว่ารายจ่ายเก่าๆรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กกับครอบครัวต่างๆอ่ะก็ยังคงมีอยู่นะแต่ว่าคุณก็น่าจะมีเรื่องของการเจียดเงินบางส่วนบางอย่างเนี่ยออกมาเรื่องของการลงทุนนะคะส่วนตัวเนาะอาจจะไปซื้อหุ้นหรือว่าทำกำไรในตลาดทุนอะไรบางอย่างซื้อสลากออมสินซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีแผนเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองที่ค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ต้นปีเลยซึ่งโอเคนะบางคนก็อาจจะแบบไปเปิดสมุดไปเปิดบัญชีอีกอันนึงเก็บไว้สำหรับใช้ในครอบครัวหรือว่าเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกๆนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกคุณได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่การเงินอีกใบที่ดีมากเช่นกันนะคะชาวราศีพฤษภช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาคุณจะได้รับการสนับสนุนด้านการเงินนะคะจากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะนะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนะอาจจะเป็นลูกค้าเป็นเจ้านายเพศหญิงนะคะหรือรุ่นพี่เราอะไรอย่างนี้เราก็ได้เช่นกันนะคะนะใครค้าขายทำ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินค้าทางการเกษตรสินค้าแม่และเด็กสินค้าแบบเออพวกแบบของกินของใช้สำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะมองว่าช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยนะเรียกว่าการเงินสะพัดดีมากๆนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกดูซิ The Moon นะคะ Five of Cups นะคะแล้วก็ Five of Pentacles นะคะแต่ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนเอาไว้สักนิดนึงคุณอย่าลงทุนอะไรหมดหน้าตักกับสิ่งที่คุณไม่รู้นะแล้วก็ระวังคนมาหลอกด้วยนะคะคุณมีรายรายรับเข้ามานะคะหรือการช่วยเหลือด้านการเงินเข้ามาก็ที่ดีมากจริงๆแต่ระวังจะมีคนมาโกงมีคนมาหลอกลวงด้านการเงินของคุณนะแล้วถ้าคุณไปซื้อไปหาไปลงทุนอะไรเพิ่มเนี่ย บอกเลยนะคะว่า ไม่ได้กลับคืนมาแน่นอนคุณล่องจุนแน่นอนนะคะดังนั้นคุณทำงานกิจการอะไรของตัวคุณเองอะที่มันทำแล้วมันได้เงินของคุณอะคุณทำของคุณอันนั้นไปอย่าไปริหาเรื่องลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะชาวพฤษภนะคะ ต่อมากลางปีครึ่งปีหลังนะคะคุณได้ไพ่อ่า King of Cups นะคะเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านะคะนะเดือนเจ็ดกรกฎาคมสิงหากันยานะคะอ่าคุณจะเริ่มรู้สึกลังเลลังเลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองบางอย่างนะคะอาจจะต้องหาที่ปรึกษาหาคนคุยหาคนช่วยแนะนำแนะแนวเรื่องของการลงทุนการหาเงินอะไรบางอย่างนะคะบางคนจะมีเรื่องของการแบบเหมือนเหมือนอ่ะคุณอาจจะไปลงทุนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับของกินที่เป็นของเหลวอะนะคะเปิดร้านน้ำเปิดร้านกาแฟอะไรพวกนี้ไหมครึ่งปีหลังนะคะอืมดูซิไพ่อยากบอกอะไรเพิ่ม Three of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะแล้วก็ King of Swords นะคะทำอะไรให้มันถูกต้องก็แล้วกันถ้าคุณจะไปลงทุนไปลงหน้าร้านหรือทำอะไรเพิ่มถ้าจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาร่วมหุ้นกับพี่น้องกับเพื่อนฝูงนะคะมีการทำอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเซ็นสัญญาต่างๆเอาไว้ให้ดีหน่อยนะคะเราไม่เพราะไม่งั้นเป็นอะไรรู้ไหมมันเมียมันมีเจ็ดดาบขึ้นระวังคนใกล้ตัวเราอาจจะโกงเรื่องเงินเงินทองทองเรากันเองอ่าแล้วก็ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเงินได้อะไรต่างๆจะโดนตรวจสอบนะในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะอ่าอย่าอย่าเรียกว่าเราอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่างหนึ่งละแล้วก็อย่าลุ่มล่ามอย่า อย่าอิเล็กเคละขละเรื่องการเงินก็แล้วกันนะคะตั้งแต่เดือนเจ็ดเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้มาถึง สาม เดือนสุดท้ายของปี หกเจ็ด นะคะ เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะคะ Four of Swords ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะได้เสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย นัดหมอตรวจร่างกายทำหน้าทำฟันนะคะนะแล้วก็ดูเหมือนว่ารายรับต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มซาลงหรือว่ามันจะเริ่มนิ่งลง การการดิวการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การดิวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะเลื่อนเก่งอะเป็นโรคเลื่อนบ่อยมากๆนะคะ คุณก็รอเงกรอเก้อของคุณไปสินะคะนะดังนั้นเนี่ย ถ้าช่วงแรกๆของปีอะนะคะ เงินทองคุณดีคุณก็ต้องเก็บตรงนี้ไว้เป็นเงินหมุนสักนิดนึง เพราะว่า สาม เดือนสุดท้ายเนี่ยการเงินมันจะไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ เผลอๆอาจจะมีรายรับบางส่วนบางช่องทางเนี่ยที่มันมันเหมือนมันปิดตัวลงไปแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าลูกค้าให้คุณต้องรอเงินนานมากนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มดูซิ Tower The Sun นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะอ่าอาจารย์มองว่าระวังเรื่องของอย่าว่าแต่เรื่องของสุขภาพเลย อุบัติเหตุต่างๆ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถลาอย่างเดียวเนาะอาอาจจะแบบอยู่ๆก็เครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวของในบ้านเสียหายนะคะ หรือว่าบางทีต้องซ่อมบ้านต้องซ่อมแซมกระทันหัน คุณต้องใช้เงินใช้ทองเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะนะแล้วก็ทำใจให้มันร่มๆสบายๆนิดนึง อย่านอยอย่าขี้น้อยใจเก่งนักนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยนะคะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองคุณอาจจะได้ใช้เงินก้อนอะไรบางอย่างเหมือนแบบว่า ใช้เพื่อใช้เพื่อรักษาหน้าตัวเองอ่ะกูเสียหน้าไม่ได้กูต้องจ่ายกูต้องมีนะของอันนี้กูต้องมีนะคะหรือว่ากูจำเป็นต้องแบบจ่ายเพื่อรักแบบเพื่อรักษาหน้าตัวเองเอาไว้นะคะเนี่ยคุณจ่ายเพื่อความหน้าใหญ่ของตัวเอง <laughs> เนี่ยคุณจะมีรายจ่ายประมาณนี้นะคะอ่ะ โอเคเรื่องเงินจบกันไปแล้วนะคะมาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะเดี๋ยวเรื่องของความรักนะคะนะก็จะทายทุกสถานะนั่นแหละนะคะแล้วแต่ว่าไพ่จะขึ้นนะคะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะดูให้ทีละไตรมาสก็แล้วกันนะคะ ไตรมาสแรกนะคะ Seven of Wands นะคะต่อมา Five of Swords Knight of Pentacles นะคะแล้วก็ Six of Six of Wands นะคะ สำหรับช่วงเดือน สาม เดือนแรกของปีมกรากุมภามีนานะคะไพ่ความรักคุณได้เจ็ดไม้เท้าไม่ว่าจะ status ไหนก็ดูท่าทางจะมีแต่ปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคนะคะคุยกันเองอะไรกันเองมีแฟนแล้วก็เดี๋ยวดูเหมือนคุยแบบไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยลงตัวนะเผลอๆจะมีคนอื่นเข้ามาทำตัวเป็นศัตรูหัวใจฉันใช้คำโบราณเนอะเออนั่นแหละศัตรูหัวใจก็น่าจะเข้าใจกันนะคะหรืออยู่ๆก็มีคนอยากจะได้แฟนคุณมากเลยทำตัวแบบเหมือนมายุ่งวุ่นวายกับแฟนเรานะคะคนโสดคุณอาจจะไปชอบใครบางคนที่เรียกว่า คู่แข่งเยอะอะนะสวยเลิศเชิดหยิ่งนะหล่อมากๆหรือว่าใครๆก็ชอบเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยแต่ดูแต่ดูถามว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้คุณจะลงสนามไหมอาจารย์มองว่าคุณจะลองนะคุณจะลงสนามแถมคุณสู้ไม่ถอยด้วยแต่ถามว่าคุณจะสู้แล้วชนะหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะมันต้องดูด้วยอีกฝ่ายชอบเราหรือเปล่าแต่คุณสู้ไม่ถอยจริงๆว่ะนะคะสำหรับคนที่มีแฟนกันแล้วระวังเรื่องของการโต้เถียงกันนะคะหรือว่าบางทีมันแบบมันมีเรื่องงัดข้อกันอะไรหลายอย่างแถมมีคนอื่นคนในครอบครัวไหมเพื่อนไหมคนรอบข้างไหมเนี่ยเข้ามาเป็นประเด็นเสริมนะคะให้คุณแบบตีกันแรงกว่าเดิมไม่ได้อีกนะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคล้ายๆคนโสดเลยก็คือคุณอาจจะคุยอยู่กับคนเสน่ห์แรงเนาะคู่แข่งเยอะนะคะแต่ดูท่าทางคุณก็คงจะไม่ถอยเหมือนกันคุณอยากจะสู้เพื่อรักครั้งนี้ต่อไปนะคะสู้ๆ <laughs> นะ ต่อมานะคะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเมษาพฤษภามิถุนาคุณได้ไพ่ห้าดาบนะคะนะสำหรับคนโสดนะคะเนี่ยระวังจังหวะที่แบบนะต้นปีฉันสู้มาดูเหมือนมีคะแนนมากอะไรมากตายละพอมา ถึงเดือนเมษาเป็นต้นไปอยู่ๆเว้ยมันจะเหมือนมีแบบตะอยู่อะนะมาเอาพุงปลาไปกินอะอยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้อะมาฉกมาฉวยมาเอาคนที่คุณกำลังเล็งอะไปเฉยเลยคนที่มีคนคุยก็เช่นกันนะคะคุยกันมาดีขนาดไหนดูเหมือนจะมีคะแนนขนาดไหนก็ตามระวังมันจะมีมือดีนะคะแบบถูกใจเขาอะไรเขาทุกอย่างมาปาดหน้าเค้กคุณไปจ้อยนะคะแล้วเผลอๆอาจจะเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วซะด้วยซ้ำระวังไอ้เพื่อนตัวดีทั้งหลายนะมันปาดหน้าเค้กเอาผู้เอาสาวของคุณไปนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนนะคะคุณจะมีเรื่องเอาเปรียบกันอะไรบางอย่างไม่ค่อยน่ารักนะคะหรือว่าบางทีแฟนเรานะคะพูดจาแบบไม่ค่อยให้เกียรติเรานักหรือพฤติกรรมนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองก็ได้เช่นกันนะคะทำอะไรนะคะรักษาน้ำใจถนอมน้ำใจกันสักนิดหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกได้อีกว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายเขาเนี่ยนะคะที่ทำตัวงี่เง่าทำตัวเอาเปรียบนะคะมาฉกฉวยประโยชน์จากเราสองคนก็ได้นะคะแล้วกลายเป็นว่าคุณสองคนทะเลาะกันเองเนี่ยแบบนี้ก็มีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับครึ่งปีหลังนะคะความรักของคุณนะคะอ่ะคุณได้ Knight of Pentacles ดูเหมือนว่าครึ่งปีหลังนะคะช่วงเดือนเจ็ด แปด เก้าเนี่ยความรักคุณจะนิ่งๆไปไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status ไหนก็ตามทีนะคะคนโสดนะคะอาจจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะหรือว่าไปกำลังแอบเล็งๆคนใหม่อะไรใหม่อยู่ซึ่งเขาแบบโดดเด่นเตะตาในเรื่องของความเก่งความเป็นคนบุคลิกดีอะไรดีเจ้าชู้แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคุณยังไม่ลุยยังไม่แบบยังไม่บวกยังไม่อยากจะแบบเข้าไปทำให้เขาแบบ กระต่ายตื่นตูมอะประมาณนี้คุณอาจจะยังไม่ไม่ไม่ยังไม่แหย่เขาสักเท่าไหร่นัก คนที่มีแฟนแล้วนะคะนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนิ่งๆเหมือนกันนะคะจะมีเรื่องของการวางแผนด้านการเงินหรือว่าต่างคนต่างพยายามเกี่ยวกับเรื่องของการหากำไรหาเงินเก็บเงินลงทุนเรื่องด้านการเงินนะคะร่วมกันนะคะ คนที่มีคนคุยนะคะนะถ้าคุณผ่านช่วงเวลาครึ่งปีแรกไปได้นะคะช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงที่ความรักค่อนข้างนิ่งๆนะคะความสัมพันธ์คุยกันไปได้แบบสะสมความสนิทสนมขึ้นไปได้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะยังไม่หวือหวาอะไรสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมาปลายปีนะคะสามเดือนสุดท้ายนะคะ Six of Wands นะคะอาจารย์มองว่า เรื่องของความรักเนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อยู่นะคนโสดจะเจอคนใกล้ตัวที่ค่อนข้างมีความจริงใจกับคุณมากๆให้ความช่วยเหลือเราหลายด้านอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อาจจะใจอ่อนด้วยความที่เขาแบบเข้ามา support เรานู่นนั่นนี่โน่นนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างให้เกียรติแล้วก็เออเรียกว่ายกย่องเชิดชูเราค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะนะแต่ถึงว่าอนาคตเนี่ยคุณจะไปอะไรยังไงต่อแล้วแต่คู่นะแต่บอกเลยว่าจะเจอนะคะ ต่อมาคนมีแฟนแล้วนะคะจากความนิ่งเฉยนิ่งงันนะคะหรือว่ามีอุปสรรคอะไรกันมาทั้งปีเนี่ยนะคะมองว่าปลายปีความรักเริ่มดีขึ้นเช่นกันนะคะคุณจะช่วยเหลือกันอะไรกันในหลายๆแง่นะคะแล้วก็เรียกว่าคนรอบข้างนะคะก็จะก็จะ เรียกว่า support ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะนะคือคนกวนตีนก็หายไปนะหรือแต่คนดีๆรอบๆตัวนะคะความรักน่าจะโอเคขึ้น คนที่มีคนคุยนะคะอาจจะต้องหากำลังเสริมจากคนรอบข้างนะคะเช่นเพื่อนเขาเพื่อนเรานะคะในการช่วยแบบช่วย cheer up นะคะนะหรือว่าพยายามนัดเจอให้ได้คุยกันนะคุณถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าความรักก้าวหน้าขึ้นได้นะคะนะคือ work คนเดียวทำคนเดียวไม่ work เท่าไหร่นะคะอาจจะต้องแบบขอกำลังเสริมจากเพื่อนๆจากคนรอบข้างเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้ทีนี้เรื่องสุดท้ายนะคะอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะดูซิว่าชาวราศีพฤษภนะคะปีหกเจ็ดเนี้ยมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะ ดูซิ อ่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ คุณอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียอะไรบางอย่างแบบกระทันหันนะคะเช่นอาจจะต้อง ไปเยี่ยมคนป่วยหรืออาจจะต้องไป ไปวัด นะคะไปวัดไปร่วมงานขาวดำไปร่วมงานที่คุณไม่เต็มใจอยากจะไปร่วมอาจจะไปส่งใครขึ้นสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องปุบปับแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจิตใจคุณบดีสักเท่าไหร่นะชาวราศีพฤษภมันมักจะมีเรื่องแบบกวนใจมีเรื่องอดีตมีเรื่องที่คุณปล่อยวางไม่ลงเนี่ยวนเวียนวนเวียนน่ะอยู่ในหัวเนี่ยบ่อยครั้งนะคะแต่ถามว่าเรื่องงานเรื่องอื่นๆน่ะคุณพอที่จะมีอะไรเข้ามาแบบพิเศษพิเศษให้คุณดีใจบ้างหรือเปล่าก็บอกเลยว่ามี ใครที่กำลังมีเรื่องของการสอบเข้าเรียนสอบแข่งขันนะคะหรือว่าเรากำลังเรียกว่าแข่งกับเพื่อนแข่งเรื่องงานแข่งอะไรใดๆประกวดราคาเสนอราคาอะไรใดๆก็ตามทีคุณจะมีโอกาสได้งานใหญ่คือได้ทั้งผลงานแล้วก็ได้ทั้งได้ทั้งเงินทองได้ของเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสออกรถใหม่ด้วยเหมือนกันนะชาวราศีพฤษภนะคะได้รถใหม่ด้วยได้เงินด้วยกำไรก็ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ใครมีแฟนคบกันมานานแล้วอะไรมานานแล้วมีโอกาสได้รับความจริงจังนะคะเขาเปิดตลับ นะเปิดผอบมา ชูแหวนให้คุณละนะคะนะเนี่ยมาคุกเข่าต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะได้ถูกขอแต่งงานนะคะขึ้นมาด้วยเช่นกันนะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีแฟนนะคะหรือต่อให้มีแฟนก็ตามทีมันมีโอกาสหนึ่งเกิดขึ้นก็คือโอกาสเรื่องของการเซ็นสัญญาเปิดบริษัทนะคะหรือว่าเปิดเรื่องของอะไรดีอะทำกิจกรรมกิจการร่วมกันนะคะกับคนใกล้ตัวขึ้นมาด้วยนะคะอ่าใครสมัครงานตำแหน่งอะไรไว้หรือว่าสอบสอบงานสอบอะไรที่ไหนเนี่ยมีโอกาสได้ตำแหน่งที่ดีนะคะนะแล้วผลประโยชน์ก็ก็ดีด้วยนะคะแต่คุณอาจจะต้องแบบเหมือนผ่านเรื่องผิดหวังอะไรบางอย่างมาก่อนนะคะคุณถึงจะไปได้ในสิ่งที่ดีกว่าทีหลังนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะขอให้โชคดีปีใหม่นะคะปังๆเลิศๆนะคะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะนะตลอดทั้งปีตลอดไปเลยก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาจองคิวกันได้นะคะอาจารย์ไม่สบายก็จริงแต่ก็ยังอยากได้เงินนะคะ <laughs> เอาเงินมารักษาตัวนี่แหละนะคะนะก็โอเคประมาณนี้นะคะนะแฮปปี้ปีใหม่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย